ก้าวแรกที่พลาดพลั้ง คือก้าวหลังที่มั่นใจ ก้าวหนึ่งที่พลาดไป ขอก้าวใหม่ให้มั่นคง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าเช้าเลยครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าเลยครับ ชุดใหม่ๆสวยๆเลยครับ วันหยุดพักผ่อนครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ น่าจะเป็นแหนบหลวงพ่อกันครับ วัดเขาแก้วครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ แหนบเก่าๆเลยครับ 300 บาทจัดไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่2ครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ 300 บาทสวยไหมจ๊ะพี่จ๋า รายการที่4ครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักครับ ปิดทองครับ ด้านหลังจานยันครับ น่าจะเป็นลีลาหนังตะลุงครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันครับ รายการที่5ก็เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ออกเนื้อทองแดงเถื่อนครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 6ก็เป็นเหรียญพระครู ยานวิราชแดงครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ปีพ.ศ. 2503 ครับ อายุ 82 ปีครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญ เสมาพระพุทธวิถีนายกครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ที่ระลึกงานฉลองสมณศักดิ์ ปีพ.ศ. 2504 ครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มครับ วัดกลางบางแก้วครับ จังหวัดนครปฐมครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ หล่อโบราณครับ พิมพ์สองหน้าครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นเหรียญ พระครูทองสุขครับ อินทโชโตครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดตโนดหลวง 2498 ครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ สวยๆโดนใจเลยครับ 300 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่ 12 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ ด้านหลังจานยันด้วยครับ อักขระเลขยันครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อเมฆพัดเก่าๆค่ำๆเลยครับ 300 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 13 ครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ศรีครับ รูปหล่อโบราณครับ เนื้อออกนวโลหะเลยครับ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่ 14 ครับเป็นพระกิ่งเก่าครับหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งจานยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 15 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ 300 บาทเท่านั้นครับ รายการที่ 16 ครับเป็นหนุมานครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ กรอบเก่าโบราณครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ มองแทบไม่เห็นเลยครับเลือนลางครับ รายการที่ 17 ครับเป็นเหรียญเฟืองครับ เหรียญเฟืองร5ครับ เหรียญอันเฟืองครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่ 18 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานยันครับ สวยสวยคมคมเลยครับ นั่งบัวฟันปลาครับ รายการที่19ครับเป็นปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อเมฆกระพัดครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ปิดตามหาอุดครับฟันแทงไม่เข้าครับ แทงแล้วแทงอีกก็ไม่เข้าครับ สวยสวยงามงามเลยครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่20ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ พุทธศิลป์งดงามครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ300 บาทครับหวานเจี๊ยบครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่22ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ดหมูครับ หมูอูดอูดครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่23ครับ เป็นปางลีลาครับเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ มีเม็ดไข่ปลาเลยครับเม็ดไข่ปลาล้อมรอบครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ สวยสวยงามงามเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ ราคาหลักร้อยครับ พุทธคุณหลักล้านครับ รายการที่24ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่25ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ มันๆเลยครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ รายการที่26ครับเป็นเหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ ด้านหลัง จานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินเก่าๆเลยครับเนื้อชินตะกั่วครับ มาเป็นคู่ครับมี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ สวยสวยงามงามเลยครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่27ครับเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑครับ หล่อโบราณเก่าครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ พระนารายณ์ทรงครุฑครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ถือตีคทาจักสังครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า อยากได้จัดไปได้เลย300 บาท หวานเจี๊ยบ รายการที่28ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับเหรียญจอบเล็กครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หลวงพ่อเงินปีพ.ศ. 2515ครับ เหรียญจอบเล็กครับ รายการที่29ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อชินครับด้านหลังจานยันครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเนื้อชินตะกั่วครับ นั่งบัวคว่ำบัวหงายครับ รายการที่30ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่31ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ 300 บาท ก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ หลวงพ่อทวดนิรันตรายครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นเหรียญสัมมาอรหัง ดวงปริศนาธรรม พ.ศ. 2499 ครับ ดวงปริศนาธรรมกายครับ หลวงพ่อวัดปากน้ำครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ พิมพ์ใหญ่ครับ เกศทะลุซุ้มครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ พระกิ่งวังหน้าครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ แตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ จังหวัดอ่างทองครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆนวลๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณ เนื้อสวยๆเลยครับ ผิวไฟยังอยู่เลยครับ ตามซอกครับผิวไฟ สวยๆคมๆเลยครับ หนุมานมหาอำนาจครับ มีบุญบารมีมีวาสนาครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อยู่ยงคงกระพันครับ รายการที่39ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ น่าจะตัดช่อครับ สวยสวยเนื้อเขียวเขียวเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่40ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ตอกโค้ดตัวอุตรงสังกติครับ รายการที่41ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานคู่ครับอกล่องครับ หูบายสีครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆแก่งๆเลยครับ สวยอย่างนี้ก็300 บาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่43ครับ เป็นพระร่วงครับนั่งหลังลิ่มครับ เนื้อชินตะกั่วครับ มีคราบกุเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่44ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแห้งๆเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ มองแล้วน่าศรัทธาน่าบูชาครับ รายการที่ 45 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ นุ่มๆนวลนวล มองแล้วสบายตาครับ มาดูถาดที่ 2 กันบ้างครับ ชุดพิเศษครับ ช็อตเด็ด ราคาบางบางเบาๆครับ พิเศษสวยๆเลยครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นสิงห์ครับ แกะเก่าครับ สิงห์งาแกะเก่าครับ เลี่ยมกรอบเงินครับ เก่าเก่า ช่ำๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ หลวงพ่อเดิมหรือเปล่าครับ พุทธศิลป์งดงามครับ อลังการงานสร้างเลยครับ แกะมือเก่าครับ ไม่ได้แกะเครื่องครับ สวยๆฉ่ำๆเลยครับ เสือมหาอำนาจเก่าครับ น่าจะเป็นสิงห์ครับ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ เนื้อเงินลงยาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ เมืองมะขามหวานครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพรหมสี่หน้าครับ เนื้อเมฆพัดเก่าครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่ออีครับ วัดสัตหีบครับ ชลบุรีครับ พระพรหมสี่หน้าครับ สภาพสมบูรณ์ครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ น่าจะเป็นหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ เมืองส้มโอหวานครับ ข้าวสารขาวลูกสาวสวยครับ นครปฐมครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์นะครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า อยากได้จัดไปได้เลยครับ ไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 5 ครับ น่าจะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมครับ เนื้อเงินครับ เลี่ยมเงินเก่าครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ พ.ศ. 2475 ครับ ชินราชครับ เหรียญชินราชห่วงเชื่อมครับ หลังอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบปีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ ยามวันหยุดพักผ่อนครับ ไม่แรงไม่แพงไม่แซงทางโค้งครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ